สวัสดีครับ
តែនេះគេ
ลืมกุญแจไว้ที่รถนะครับเนี่ย
គេដាក់ ថ្ងៃ គេបើកតែខាងក្រោយគេមិនបានបើកតាំងទូរត់ហើយខកគេដាក់របស់ពឹបស្នេះគេទម្លាក់វ៉ាប់ថា
นะ
កុនសនៅណាទម្លាក់ទៅតាំងកុនសអស់ហើយ
เดี๋ยวมาดูช่างอาร์ตเปิดประตูรถนะครับผมเนี่ยลืม กุญแจไว้ในรถ
អាទីរបស់រួយតែពីហុកមក
ครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับผมวันนี้ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับทุกคน ครับเดี๋ยวมาดูช่างอาร์ตนะครับเปิดกุญแจรถนะ ได้ไหม
បឹងចង់បឹងចង់បឹង
ตุ๊บ อ่า ฝั่งนู้น ท้ายเหมือนได้ ได้ไหมได้ไหม เราดูช่างอาร์ตจะเปิดรถได้ไหม เบอร์บ้านนะบะ เฮ้ยยังไงเนี่ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ข้างหลังรถเปิดไม่ได้ ลืมกุญแจไว้พอดีเอาของไว้ หลังรถนะ ลองดูตึก ได้ไหมได้ไหม ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับทุกคน
បានហើយមក
<laughs> เออ ยับเตอ ลอง มาออกมาก่อน ให้ช่างอาร์ตเอาออกก่อน พอดีลืม กุญแจ ไม่ช่างอาร์ตช่างอาร์ต รอดูก่อนนะครับ กุญแจในรถกุญแจลืม ได้ไหม
มันยังเกี่ยวไม่ได้
มันเกี่ยวไม่ได้ปะ
ลืมกุญแจไว้ใน แล้วก็เหลือน้อย វារអិល
โอ้ ได้แล้วครับผมได้แล้วตอนนี้ ได้แล้วได้แล้ว เปิดรถได้แล้วนะครับผม ช่างอาร์ต <laughs> โอ้ ตอนนี้ครับผมเปิด รถล็อกได้แล้วนะครับผมนะติด ตั้งนานนะครับผม โอ้ย ขึ้นรถได้แล้ว ทุลักทุเลนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ รถก็เปิดได้แล้วนะครับก็ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ เอ่อ เป็นบทเรียนนะครับผมนะเป็นบทเรียนของเอ่อผมเองเนาะ มาตลาดสดนะครับพอดีเอาของไว้หลังรถนะครับผมมีพวกผักมีพวกเนื้อ ก็ นะครับเอาทั้งกุญแจนะครับผมลงไปด้วยนะครับผม ก็เลยปิดกระโปรงหลังรถนะครับทีนี้ก็ นะครับไม่สามารถที่จะเปิดรถได้เนาะทีนี้ก็ ไปเรียกช่างมานะครับผมเรียกช่างมาเปิด นะครับผมช่างในหมู่บ้านนะครับเขามาเปิดให้นะครับผมก็ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม เกือบจะไม่ได้กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ลาไปก่อนสวัสดีครับ